รู้ไหมคะว่าภัยเงียบที่น่ากลัวในโลกใบนี้คืออะไร เส้นเลือดในสมองแตกค่ะ หรือว่าเส้นเลือดในสมองอุดตันนั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะไม่รู้นะคะว่าอาหารการกินปัจจุบันที่เรากินอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาล หรือไขมันหรือการไม่ออกกำลังกายหรือความเครียดสะสมนะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคเส้นเลือดในสมองได้ ซึ่งเรามีการจัดการสารอาหารในหลอดเลือด ถ้าเดินมาทั้งหมด สิบ คนค่ะ จะมีคนที่จัดการสารอาหารในหลอดเลือดได้ดีแค่ สอง คนเท่านั้น เชื่อไหมคะว่าเรานะคะ หรือว่าโลกทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ขาดสารอาหารที่ชื่อว่าเอนโทไซยานินค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าอาหารสีม่วงล่าสุดที่เรากินคืออะไร ที่ไม่ได้นับเยลเยลลี่ปีโป้อะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็นผักผลไม้เป็นอาหารจากธรรมชาติอะค่ะ อาหารที่มีเอนโทไซยานินก็คืออาหารที่มีสีม่วงนะคะ เรากินล่าสุดเมื่อไหร่คะ ถ้าวันนี้นะคะ ในร่างกายเราไม่ได้รับสารอาหารที่เป็นกลุ่มสีม่วงนี้เลยนะคะ มันก็จะเกิดการจัดการสารอาหารในหลอดเลือดที่ไม่ดีนะคะ รวมกับความเครียดแล้วก็การกินอาหารไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นมินแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวจัดการสารอาหารในหลอดเลือดนะคะ รีเซ็ตนะคะ ตัวนี้มินกินมานะคะ เข้ากระปุกที่สี่แล้วนะคะ เป็นตัวเอนโทไซยานินสกัดนะคะ ที่อยู่ในนี้นะ แล้วน้องเขาขายดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่กังวลเรื่องไขมันในหลอดเลือด เบาหวาน ความดันต่างๆนะคะ แล้วมีการจัดการสารอาหารไม่ดี กินอาหารไม่ถูก หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ลองทานตัวนี้ดูนะคะ กับอีกตัวนะ เป็นตัวอมตะตลอดกาลเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปกป้องและก็ซ่อมแซมนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปตรงกลุ่มยีน เอ ดี เอ็ม เอส เลยค่ะ ก็คือ yspan นั่นเองนะคะ เป็นตัวที่ปกป้องเรานะคะ แล้วก็ซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่มันเล็กที่สุดในร่างกายทุกระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเผาผลาญ ระบบเกี่ยวกับโครโมโซมยีนต่างๆนะคะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ มีระบบหลากหลายระบบ หก ระบบเลย เดี๋ยวมินจะขึ้นให้นะคะ ในแคปชั่นของมินนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจอยากดูแลสุขภาพนะคะ ดีๆกับเรานะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ